สวัสดีครับ พบกับผมอีกเช่นเคยนะครับชาติชายนะหลังจากที่เราดูคลิปแรกไปแล้วนะครับเกณฑ์การรับพิจารณาสามหัวข้อใหญ่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอาชีพนะครับเรื่องเครดิตบูโรเรื่องอายุนะครับต่อมาที่เป็นคลิปที่สองก็คือเรื่องอาชีพนะครับวันนี้ผมจะมาพูดเรื่องเครดิตบูโรต่อเนื่องเลยนะครับเราจะได้ฟังกันอย่างต่อเนื่อง นะครับ ผมอยากจะพูดคลิปเดียวให้จบแหละนะครับแต่ว่ามันเยอะนะครับหลายๆคนรู้ในส่วนนี้มาแล้วก็จะได้เลือกดูได้นะครับ ในส่วนของ เครดิตบูโรนะครับอ่ะก่อนจะไปฟังข้อมูลหรือว่าฟังอะไรกันเนี่ยกดติดตามให้ก่อนนะครับกด subscribe กดกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆแล้วก็เป็นกำลังใจให้ผมด้วยกันคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันนะครับนะหรือจะทักเข้ามาในเพจสอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะครับนะแล้วก็อย่าลืมกดแชร์นะครับกดแชร์ให้ผมด้วยนะครับนะเป็นกำลังใจให้ผมเวลาย้อนกลับไปดูคลิปนะครับมียอดวิวเยอะขึ้นเนี่ยผมก็จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปดีๆต่อไปนะครับ ในส่วนของเครดิตบูโรนะครับนะ ผมให้ความสำคัญเป็นอันดับสองนะครับของ สามหัวข้อใหญ่นะครับเพราะอะไรนะเดี๋ยวไปฟังกันเครดิตบูโรนะครับถ้าเรามีหลักเกณฑ์ดังนี้นะครับหนึ่งไม่มีเครดิตนะครับไม่มีเครดิตนะครับอาชีพเป็นไปตามที่ผมแจ้งเบื้องต้นออกรถได้แน่นอนนะครับแต่ต้องไม่มีแท็กซิ่งนะครับต้องไม่มีแท็กซิ่ง แท็กซิ่งคืออะไร หลายๆคนไปขอสินเชื่อมานะครับจะผ่านหรือไม่ผ่านนะครับอันนี้แล้วแต่นะครับแต่เมื่อมีการขอมาแล้วไฟแนนซ์รถยนต์เวลาเกณฑ์เขารับพิจารณาเนี่ยเวลาเขาตรวจเครดิตบูโรเราเนี่ยถ้าเขาพบว่าเรามีการขอสินเชื่อมาก่อน สองครั้งขึ้นไป เขาไม่รับโดยทันทีนะครับถ้าเราไม่มีเครดิตต่อให้อาชีพเราชัดเจนเนี่ยเขาไม่รับนะครับไม่รับเลยเขาเรียกว่า reject case โดยอัตโนมัติไม่ได้ลงประเมินอาชีพนะครับนะแต่ว่าถามว่ามีไฟแนนซ์ที่อื่นรับไหมมีนะครับถ้าไม่มีไม่มีเครดิตแล้วมีติดแท็กซิ่งมาเนี่ยรับอยู่นะครับแต่ผลที่ตามมาคือยอดเราจะน้อยลงไปอีก นะครับเพราะว่าอย่างที่ผมแจ้งถ้าไม่มีเครดิตเนี่ยเวลาเราขอสินเชื่อเนี่ยสมมติแบงค์เขาจะประเมินให้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็อาจจะเหลือ เก้าสิบ แปดสิบ นะครับบวกกับมีแท็กซิ่งอาจจะเหลือ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เงินดาวก็ต้องใช้เยอะขึ้นอย่างนี้เป็นต้นนะครับสำหรับเครดิตบูโรนะ ในส่วนต่อไปนะครับสำหรับผู้ที่มีเครดิตอยู่แล้วล่ะนะครับอันนี้ง่ายๆเลยเครดิตบูโรเนี่ยมีอยู่แล้วเราได้ยอดเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือ หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของราคาประเมินของไฟแนนซ์แน่นอนนะครับแต่หลายๆคนประสบปัญหาตามมาก็คือพอมีเครดิตมาแล้วเนี่ย มีภาระหนี้ขึ้นมาด้วย นะครับเครดิตบูโรผมแจ้งอย่างนี้ให้นับเป็นสิบสองรอบบิล เขาจะนับเป็นเครดิตบูโรต่ำกว่านี้ได้ไหมได้นะครับนะแต่ว่าให้ทักคอมเมนต์กันเข้ามาเข้ามาพูดคุยนะครับเพราะว่ามันจะต้องไปสอบถามเรื่องอาชีพด้วยสอบถามเรื่องการผ่อนชำระของสินเชื่อด้วยนะครับนะผมให้แค่เอาเบื้องต้นว่าต้องสิบสองรอบบิลขึ้นไป นะครับถ้าเรามีประวัติการผ่อนชำระสิบสองรอบบิลขึ้นไปปกติเราได้สินเชื่อ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนนะครับสูงสุด หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับนะแต่สิ่งที่ตามมาสำหรับกลุ่มที่มีเครดิตบูโรก็คือภาระหนี้นะครับหลายคนบอกเครดิตดีมาก รายได้ สามหมื่น ไปออกรถทำไมไม่ผ่านนะครับทำไมไม่ผ่านผมแจ้งอย่างนี้เขานับภาระหนี้เรา สมมุติเรามีภาระหนี้ในระบบ เอ็น ซี บี หรือว่าเครดิตบูโรเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สองหมื่นห้าพัน เราจะไปออกรถราคา สามพัน ห้าพัน แปดพัน เขาเอามารวมรายได้แล้วภาระหนี้เกินกว่ารายได้เราอย่างเงี้ยแบงค์ไม่สามารถปล่อยผลให้เราได้นะครับเนื่องจากเขามองว่ารายได้เราเนี่ย มันถูกหักไปในส่วนของค่าใช้จ่ายมีอยู่แล้ว ค่างวดในอนาคต ไม่พอไม่เพียงพอต่อการผ่อนชำระแน่นอนนะครับหลายๆคนบอกว่าก็เรามีรายได้เสริมนะถ้ามีรายได้เสริมเอามายืนยันนะครับก็ย้อนกลับไปในคลิปแรกตรวจสอบได้ชัดเจนมีรายได้เป็นสองเท่านับเป็นรายได้เสริมแต่ถ้ามันตรวจสอบไม่ได้อาชีพสีเทาๆบ้างนะครับไม่มีเอกสารยืนยันอย่างนี้ไม่สามารถรวมได้นะครับ นะแล้วจะทำยังไงล่ะในส่วนของภาระหนี้ก็มีอยู่สองอย่างเช่นกัน นะครับ มีไฟแนนซ์ที่ไม่เช็คภาระด้วยนะครับก็ ผมไม่บอกแล้วกันเนาะว่าของอะไรนะครับแต่ถ้าอยากได้รถทักคอมเมนต์เข้ามานะครับมีไฟแนนซ์ที่ไม่เช็คภาระหนี้เนาะหรือมีไฟแนนซ์ที่ เช็คอ่าเขาเรียกว่าภาระหนี้เยอะก็จริงแต่ไม่เกินรายได้ไม่เกิน ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่ที่ หกสิบเจ็ดสิบ เราก็มีภาระนะภาระที่ รวมได้เหมือนกันเนาะหลายๆคนสงสัยผมแจ้งอย่างนี้ ไฟแนนซ์เนี่ยหลักเกณฑ์การรับภาระหนี้ของลูกค้าเนี่ย หลายๆที่รับไม่เหมือนกันหลายๆที่รับภาระทั้งหมดรวมกันรวมค่ารถที่จะผ่อนไม่เกิน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้อันนี้ออกรถคันนั้นได้เลยหรือบางที่รับเบสเสร็จไม่เกิน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ออกรถได้เหมือนกันนะครับหรือบางที่ ไม่นับภาระหนี้เลย นะครับจะมีภาระนะภาระหนี้เกินรายได้อะไรก็แล้วแต่แต่ ไม่มีของเขาก็คือสมมติมามีไฟแนนซ์ A ไม่นับภาระหนี้ก็จริงแต่เราไม่มีภาระหนี้กับเขาเนี่ย ภาระหนี้ที่อื่นเกิน ร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ยก็ออกได้นะครับนะแต่จะทำยังไงล่ะก็คอมเมนต์กันเข้ามาพูดคุยนะครับเข้ามาพูดคุยในส่วนของภาระหนี้นะครับแล้วคนบอก มันจนหนทางแล้วนะครับไอ้ไฟแนนซ์ที่เขาไม่เช็คภาระเนี่ยเราก็เป็นหนี้กับเขาด้วยต้องทำยังไง เอาคนมากู้ร่วม เอาคนมากู้ร่วมนะครับนะ เอารายได้มากู้ร่วมนะครับเอาสามีภรรยาก็ได้นะครับหรือจะเอาเป็นบิดามารดาก็ได้มากู้ร่วมนะครับส่วนคนกู้ร่วมเป็นยังไง นะครับก็คือหนึ่งมีรายได้ หนึ่งหมื่น ขึ้นไปหรือมีรายได้เป็นสองเท่าของค่างวด ที่เราจะผ่อนนะครับรายได้ของตัวเราเองรายได้ของผู้เช่าเช่าซื้อเองรวมกันเบ็ดเสร็จ มีรายได้เป็นสามเท่าของค่างวด ออกรถคันนั้นได้ นะครับในส่วนของภาระหนี้ สามเท่าคืออะไรสมมุติเราได้ลดราคาผ่อนอยู่ที่ หนึ่งหมื่น บาทผมไม่รู้น่าจะผ่อนกี่ปียอดวงเท่าไหร่แต่บทสรุปต้องผ่อน หนึ่งหมื่น บาท รายได้เรารวมกับคนกู้ร่วมแล้วนะครับเกิน สามหมื่น ขึ้นไปหลังจากหักภาระหนี้นะ นะครับหลังจากภาระหนี้สมมติว่าเรามีรายได้ สามหมื่น อยู่แล้วหักภาระหนี้เบ็ดเสร็จเหลือรายได้ หนึ่งหมื่น บาท จะออกรถราคาผ่อนอยู่ที่ หนึ่งหมื่น บาทเอาคนกู้ร่วมเข้ามาคนกู้ร่วมก็ต้องมีรายได้อีก สองหมื่น นะครับเพราะอะไรหนึ่ง สองหมื่น นั้นรวมรายได้เราหมื่นหนึ่ง เบ็ดเสร็จเป็นสามเท่าสามเท่าของค่างวดที่จะผ่อน อย่างเงี้ยออกรถได้เลยนะครับส่วนเกณฑ์ของผู้เช่าซื้อหรือผู้กู้ร่วมเนาะพูดผิดก็คือต้องมีอายุงานอย่างน้อยหกเดือนขึ้นไป นะครับตรวจสอบอาชีพได้ชัดเจนนะครับก็ย้อนกลับไปดูที่อาชีพที่ผมพูดนะครับใช้หลักเกณฑ์เดียวกันเลยนะครับ ต่อมาทำไมผมถึงให้ความสำคัญเครดิตบูโรเป็นอันดับที่สอง นะครับบางคนบอกมีแบ็คลิสต์ นะครับ ออกรถได้ไหมผมแจ้งอย่างนี้ออกได้นะครับออกได้ ถึงแม้จะมีแบ็คลิสต์ก็ตามนะครับนะเพราะว่าไฟแนนซ์เวลาเขาประเมินเนี่ยถ้าเรามีแบ็คลิสต์นะครับมีไฟแนนซ์บางไฟแนนซ์มีลิสซิ่งบางลิสซิ่งรับลูกค้าที่มีแบ็คลิสต์แต่ ต้องปิดบัญชีไปหมดแล้วนะครับนะไม่ว่าจะเพิ่งปิดหรือปิดเกินปี นะครับออกรถได้นะครับแต่เขาจะต้องไปดูอาชีพนะครับว่าอาชีพชัดเจนไหม นะครับอ่าถ้าเป็นอย่างนี้ปุ๊บทุกคนทุกคนเริ่มเข้าใจแล้วสมมุติเรา เครดิตดีมากภาระหนี้ไม่เยอะมีรายได้เยอะแต่ไม่มีอาชีพที่ตรวจสอบได้ชัดเจน อาชีพที่ตรวจสอบได้ไม่เช่นอย่างเช่นเล่นหุ้น นะครับลงทุน มีวงเงินเข้ามาเทรดเหรียญอะไรก็แล้วแต่ออนไลน์มันตรวจสอบไม่ได้อย่างเงี้ย นะครับเขาไม่ให้เกณฑ์การรับพิจารณาก็คือปฏิเสธเคสเลยก็คือไม่มีอาชีพ แต่ถ้ามีอาชีพที่ชัดเจนเป็นพนักงานสลิปเงินเดือนค้าขายชัดเจนแต่ปิดบัญชีไปหมดแล้วติดแบ็คลิสต์มานะครับแต่ขอไม่ติดเรื่องรถ นะครับขอไม่ติดแบ็คลิสต์เรื่องรถจะติดเรื่องอะไรก็แล้วแต่ออกรถได้แต่ต้องปิดบัญชี อย่างน้อยหนึ่งปีหรือถ้าเพิ่งปิดก็ออกได้นะแต่ต้องคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยอันนี้ผมพูดลึกไม่ได้นะครับนะพูดลึกไม่ได้ พูดคุยกันได้นะครับแต่ว่ากลุ่มลูกค้าที่มีแบ็คลิสต์ที่ปิดบัญชีไปแล้วเนี่ย จำเป็นจะต้องมีคนค้ำประกันแหละหนึ่งคนนะครับส่วนเงื่อนไขคนค้ำประกันนั้น ไปดูอาชีพเงื่อนไขอาชีพที่ผมพูดในคลิปที่แล้วทำงานอย่างน้อยหกเดือนนะครับมีรายได้เป็นสองเท่าของค่างวด นะครับเอามาค้ำประกันนะ ผมถึงให้ความสำคัญเครดิตบูโรเป็นอันดับที่สองเพราะว่ากรณีบางท่านเนี่ยอาชีพชัดเจนและและปิดบัญชีไปแล้วประมาณ เจ็ดแปด เดือนปีกว่าอยากได้รถสักคันนะครับติดเรื่องบัตรเครดิต สมมตินะสมมติ ออกรถได้นะครับออกรถได้นะครับแต่วงเงินในการที่จะอนุมัติอาจจะน้อยหน่อยอาจจะได้ เจ็ดสิบหก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้เราก็ต้องเตรียมเงินดาวมาด้วยนะครับนะแต่ถ้ามาออกรถกับผมเนี่ยผมแจ้งอย่างนี้รถบางคันเราขายไม่แพงนะครับบางคนมีแบ็คลิสต์ปิดบัญชีอาชีพชัดเจนใช้เงินออกรถหลักหมื่นก็มีหลักพันก็มี นะครับทักคอมเมนต์กันเข้ามานะครับทักคอมเมนต์กันเข้ามาพูดคุยกันได้ ในส่วนของเครดิตบูโรก็มีไม่เยอะเท่าไหร่นะครับนะและอีกอย่างหนึ่ง อีกอย่างหนึ่ง หลายๆคนไปขอสินเชื่อมาพร่ำเพรื่อนะครับผมแจ้งอย่างนี้ สิบสองรอบบินนะครับสิบสองรอบบินขึ้นไป นะครับขึ้นไป โอเค ก่อนจะไปฟังคลิปต่อไปนะครับนะในส่วนของเครดิตบูโรถ้าใครยังสงสัยยังอยากสอบถามเพิ่มเติมคอมเมนต์กันเข้ามานะครับเข้ามาพูดคุยกันหรือว่าทักไลน์ผมก็ได้เดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้แปะ คิว อาร์ Code ไปให้นะครับ ถ้าเห็นคลิปนี้มีประโยชน์อยู่บ้างเป็นกำลังใจให้ผมด้วยการกดไลค์กด Subscribe กดติดตามนะครับนะถ้ามีข้อมูลส่วนไหนที่ผมไม่ได้พูดหรือว่าลืมพูดไปอยากสอบถามเพิ่มเติมก็อย่างที่ผมแจ้งคอมเมนต์กันเข้ามานะครับทักไลน์เข้ามานะ นะแล้วก็เป็นกำลังใจให้ผมกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งติ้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 งนะครับนะแล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปหน้าก็คือเรื่องอายุ นะครับเรื่องอายุนะครับนะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ